สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 20 เมษายนนะคะ เริ่มที่ Time Frame Daily นะ มุมมองที่ Time Frame Daily วันนี้ดูปรับตัวลงมาเยอะกว่าเมื่อวันศุกร์นะจ๊ะ แต่ว่าเทรนด์หลักยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ แต่ตัวสัญญาณเทรนด์ CCI นั้นบอกว่าตอนนี้แรงซื้อที่ D1 นะคะหมดแล้วนะคะ แล้วก็แรงขายนะ เริ่มก่อตัวมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวใกล้จะเต็มที่แล้วนะคะที่ D1 แต่ว่าเดี๋ยวไปดูที่ H4 ก่อนว่าราคาจะไปไหนก่อนนะจ๊ะ ที่ Time Frame H4 นะคะ ตอนนี้ราคาเมื่อเช้าเพิ่งจะปรับตัวลงมาติดอยู่ตรง support นี้นะจ๊ะ 1671.41 นะคะ ทดสอบไป 2 รอบแล้วก็ยังติดอยู่นะ แล้วตอนนี้มีสัญญาณของ Blue Dot นะคะ เกิดขึ้นที่ Time Frame H4 นะคะ พอเห็นสัญญาณ Blue Dot แล้วส่วนใหญ่ก็จะมีการคาดการณ์ได้ 2 แบบนะคะ ก็คือมีโอกาสย่อตัวกลับขึ้นไปก่อน หรือว่าจะถ้าเป็นขาลงหรือว่ามีแรงลงต่อเนี่ย ก็จะชะลอในการลงค่ะ มันจะทำให้การลงนั้นช้านั่นเองนะคะโดยเทรนด์นะคะที่ S4 ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสปริ่มๆจะเป็นขาลงนะ แต่ตัวสัญญาณเทรนด์ CCI ที่ S4 ตอนนี้คือแรงขายนะคะ เริ่มก่อตัวขึ้นมาใกล้เต็มแล้วนะจ๊ะ เต็มของกี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่ามันมีแรงที่จะขับเคลื่อนให้ราคาไปตามเทรนด์ได้ กรณีที่เต็มคือตัวสัญญาณตัวนี้ต้องชี้ทิ่มหัวลงแรงกว่านี้นะคะ มันจะบ่งชี้ได้ว่ามันจะมาเต็มนั่นเอง แล้วก็ถ้าในเคสที่มาเต็มราคามีโอกาสปรับตัวลงมาได้ถึงนี้นะคะ 1642.50 นะคะ ซึ่งเป็นแนวเดิมที่เราคาดการไว้เลเวล 2 ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามดูก่อนใน time frame ย่อยเนาะว่ามีโอกาสจะย่อตัวกลับขึ้นไปก่อนแล้วลงต่อหรือเปล่า มาดูที่ time frame H1 นะคะ ที่ time frame H1 ตอนนี้คือราคามีการปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยแล้ว เกิดสัญญาณ red dot แล้ว พอเกิด red dot แล้วมันจะกดดันให้ลงนะจ๊ะประมาณนี้ถ้าเป็นมุมมองที่ time frame ของ H1 เพราะฉะนั้นราคาเริ่มถูกบีบแล้วนะคะ ระหว่าง2 time frame นะคะ เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงเลย ถ้าวันนี้ที่ time frame H4 แรงขายไม่ตกเลย มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาได้ถึงข้างล่างที่เราคาดการไว้ตรง 1642 นะคะ แต่ในเคสที่แรงขายตกอีกทีนึงนะ มีโอกาสที่ราคาจะ sideway นะคะ sideway อยู่ในกรอบไหน เดี๋ยวมาดูคาดการณ์หน่อยสิ มีโอกาสที่ราคาจะ sideway อยู่ในกรอบของ support ที่ 1671.41 support เดิมกับ resistance เดิมที่เขาเคยสร้างไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคือ 1701.90 นะคะ หรือว่าอาจจะขึ้นไปไม่ถึงก็อาจจะแถวแถว 1694.44 ได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ติดตามดูอีกทีในช่วงของตลาดยุโรปกับตลาดนิวยอร์กนะคะว่าแรงขายจะยังมาต่อเนื่องไหม แต่ตอนนี้ทุกๆ time frame นะคะ แรงซื้อนั้นยังไม่มีเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสที่จะลงต่อสูงเหมือนกัน แล้วก็ถ้ามันมาไม่ไหวจริงๆ ก็มีโอกาส sideway ตามที่บอกไปประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ติดตามดูกันอีกทีนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ